Cooling Joystick จอยพัดลมระบายความร้อนพร้อมกับเป็น power bank ภายในตัว และอุปกรณ์เสริมเล่นเกมมือถือต่างๆอีกมากมาย สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับผม สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมไม้กับรายการ Mai Ch เราเกม Garena RoV Thailand กันอีกแล้วนะครับ ก็ต่อจากคลิปคิวกลอสเมื่อกี้เลยนะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาทำการเล่น Butterfly กันนะครับ กับสกิน Evo ในเลเวล ห้า นะ ก็มีการวางแผนกันนิดหนึ่งไปวางแผนกันมาเมื่อกี้ว่าจะเลือก Butterfly เป็นตัวสุดท้ายนะครับ แล้วค่อยสลับกันเอา เพราะว่าถ้าเกิดเราเลือก Butterfly ก่อน ทีมศัตรูอาจจะแบบเอาแต่ตัวแบบหนาๆมาได้แล้วทำให้ Butterfly เล่นยากนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเดี๋ยวเอา Butterfly มาเป็นคนสุดท้ายมาเซอร์ไพรส์นิดนึงแล้วกันนะ โอเคครับสำหรับสกิน Butterfly Evo นี้นะครับในเลเวล ห้า ผมก็เติมลุ้นนะครับหมดไปทั้งหมดไม่ใช่เติมลุ้นสิเติมอัพหมดไปทั้งหมด หกพัน บาทถ้วนนะครับผมแต่บางคนก็ ห้าพันห้าร้อย ก็มีนะ ห้าพัน ก็มีหรือว่า เจ็ดพัน บาทก็มีนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย แปดพัน ก็มีแล้วแต่ว่ามันจะติด critical คูณสองคูณห้าอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับในการอัพถ้าเกิดใครที่แบบดวงดีๆนิดหนึ่งคูณห้าบ่อยๆก็จะเสียเงินน้อยนิดหนึ่งเนาะตามนั้นเลยนะครับสำหรับการได้สกินนี้มาเราไม่กดแล้วครับลูกพี่โอเครอกันต่อไปครับผม ไม่รู้จะพูดอะไรเลยมันไม่กดทิ้งหมดคำพูดเลยอ๋อแล้วก็โอ้โหมาละโอเคจะเข้าไปดูสกินใหม่นาทยาซะหน่อยว่าเรายังไม่ได้ซื้อนะเรายังไม่ได้ซื้อผมช็อตอยู่เดี๋ยวเรามีตังค์กันเดี๋ยวค่อยซื้อ <laughs> ฝั่งเขาจะแบนเป็นตัวอะไรส่วนมากที่แบนกันในโหมด rank ตอนนี้เห็นหลักๆเลยนะครับผมก็จะเป็น Violet Panda Violet Panda Tevenas นะครับผมสามตัวนี้คือจะเห็นโดนแบนกันบ่อยมากเฮ้ยนึกว่าจะแบนไอ้นี่มูลาดนี่ไม่ค่อยเห็นคนแบนแล้วนะไม่ค่อยเห็นคนแบนแล้วหลุดมาก็ยังไม่ค่อยเห็นคนเล่นด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าตัวมันบางลงเยอะมากเลือดน้อยลงเยอะมากนะครับทำให้คนไม่ค่อยหยิบมาเล่นกันเลยโอเคแบนไวโอเลตไปสวยงามครับตามคาดหยิบแพนด้าผมว่าน่าจะหยิบโอมาแหละแพนด้าเหรอเอาโอมาไหมทีมเราต้องโอมาแล้วครับต้องโอมาละโอมานี่เป็นฮีโร่ที่เห็นลง rank กันบ่อยมากนะครับบ่อยมากเพราะว่าสามารถเดิน roam หรือว่าเดินทำเกมโรมมิ่งได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับฮีโร่ตัวนี้เดี๋ยวผมเลือกมาก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกัน โอมานี่ผมยังไม่ได้รีวิวเลยใช่ไหม skin เนี่ยไอ skin นักนักกล้ามเนี่ยนักออกกำลังกายเนี่ยยังไม่ได้รีวิวเลยเนาะ ไม่ได้รีวิวเยอะมากเลยคือช่วงสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดวันที่ผ่านมานี่คือติดธุระนะครับผมติดธุระเดินทางไปเดินทางมาทำธุระเยอะมากแต่ว่าตอนนี้ว่างยาวละว่างยาวละกลับมาก็เคลียร์ที่ห้องนู่นนี่นั่นเสร็จเพิ่งเสร็จกันนะครับก็เพิ่งมีเวลามาเล่นกันจริงจัง ก็อาจจะมีคลิปให้รับชมกัน รัวๆแล้วนะครับ เอาเทวนาถมาโอเคเอามาก็ดีครับเอามาฝั่งเราเอามาก็ยังดีกับฝั่งเขาเอามานะ แล้วเป็นชักหน้าเพราะว่าโดนแย่งอลิสไปแล้วตอนแรกจะให้หลิวเล่นอลิสแต่ว่าไม่ทันละ อืมเอาตัวนี้มาล็อก มาล็อกครับตัวสุดท้ายก็ต้องเป็น Butterfly แน่นอน เราจะมาเปลี่ยนกัน สำหรับกติกาการเปลี่ยนฮีโร่เล่นกันก็คือฮีโร่ คนที่เราจะเปลี่ยนด้วยเขาต้องมีฮีโร่ตัวที่เราเอาไปด้วยครับอย่างเช่นผมเอาโอมาไปอย่างเงี้ยคนที่เราจะเปลี่ยนด้วยก็คือเขาต้องมีโอมาด้วยแล้วเราก็ต้องมีตัวที่เขาเลือกมาด้วยนะครับ ถึงจะเปลี่ยนกันได้เนาะ อ๋อแล้วก็สำหรับ skin EVO Level ห้าของ Butterfly ตัวนี้นะครับเมื่อเข้าเกมแล้ว มันจะไม่เป็นภาพนิ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันภาพมันจะเคลื่อนไหวได้นะเอออย่างแจ่มบอกเลย <laughs> ส่วนมันเคลื่อนไหวอะไรตรงไหนก็ขอไม่พูดถึงแล้วกันนะ ดูกันเอง อ่าสังเกตภาพของ Butterfly นะครับ มันก็จะมีแบบแสงฟุบฟับฟุบฟับมาเป็นไงล่ะ แล้วก็สังเกตตรงแถวแถวตรงนั้นอ่ะมันจะเคลื่อนไหวได้ด้วยนะ <laughs> เที่ยงคืนกว่าแล้วตกดึกแล้วมาโวยวายเลยนะ ไปดิ มันจะเคลื่อนไหวได้ด้วยอ่ะ แต่ว่ามันก็แบบอืมสวยงามเลย โอ้โห ถามว่าคุ้มไหมกับการอัพมาเอาตรงส่วนตัวก็คิดว่าไม่ค่อยคุ้มหรอกเพราะว่า Butterfly มันเป็นฮีโร่ที่ไม่ค่อยนิยมในการนำมาเล่นลงแรงสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเข้าได้แต่ว่าออกยากนั่นเองเนาะ ก็ถือว่าไม่ค่อยคุ้มแหละแต่ว่านะของมันต้องมี หมดไปหมดไปเท่าไหร่แล้วกับคำว่าของมันต้องมีเนี่ย อืม มาหรอกฝั่งของเขาผมน่าจะไหลไม่ยากไหลไม่ยากแพนด้าไอริอลิช น่าจะไหลไม่ยากนะครับเกมนี้ เดี๋ยวมาดูกัน ก็เกมนี้เป็นเกมต่อจากการเล่นคิวกอดเมื่อกี้เลยนะ เวลาวิ่งออกมาด้วยความเร็วนะครับผมก็จะมีแสงข้างหลังด้วย skill ต่างๆค่อนข้างสวยงามอารามแท้แลตะลึง ทำไมนมบัตมันขยับได้เฮ้ยอันนี้ผมอันนี้อันนี้ผมไม่ได้พูดนะอันนี้ผมไม่ได้พูดนะ <laughs> คือแบบ พยายามจะ เลี่ยงคำว่าอันนั้นมันขยับได้แล้วอะให้ดูกันเองแล้วอะ ไอ้นี่ก็พูดขึ้นมาจนได้เป็นไงล่ะ โอ้ ดังจบ อันนี้ผมพยายามเลี่ยงแล้วนะคำเนี้ย คือเพื่อนร่วมทีมก็พิมพ์มาด้วยผมไม่เกี่ยว ผมไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นจริงๆ เวลาฟันปกติก็สวยงามนะครับแสง skill หนึ่งนี่ยิ่งเห็นได้ชัดเลย ไป เล่นต่อเรื่อยๆ จริงๆอยากให้ฟังเสียงด้วยนะ แต่ว่าผมไม่ได้เปิดอ่ะ เพราะว่าเมื่อ level up ตันแล้วนะครับ เสียงมันจะเปลี่ยนด้วย ก็คลิป อ่า รีวิวตอน เริ่มจากเลเวลสาม เอ้ย เริ่ม เริ่มจากเลเวลสี่ไปเลเวลห้า ที่ผมทำลงไปเมื่อวันสองวันก่อนนะครับ ผมไปดูกันได้นะ คลิปนั้นคือได้ยินเสียงละ เปิดเสียงให้ฟังอยู่ เดินล่างครับ เจอมาหรอก มาแก๊งหน่อย มาแก๊งหน่อย เอาดัมเบลมาฟาดหน้ามันนะ สำหรับอีกข้างหนึ่งนะครับ หลายๆคนบอกว่าถือน็อต ถือน็อต ไม่ใช่น็อตนะ ไอ้เปิดแล้วสวย เรียบร้อยครับ first ไปก่อน ป้อมเลย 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 ไปไหนออกมา มาหน่อย คือมันไม่ใช่น็อตด้วย มันเป็นไอ้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ คล้ายๆสปริงอ่ะ ไอ้ที่เขาเอาไว้งัดอ่ะ เวลาออกกำลังกายงัดเอากล้ามอ่ะเออ บางคนบอกว่าเป็นน็อต ปวดกระบาลเลย <laughs> เจอน็อตเข้าไป เอาเดี๋ยวดิ ครึ่งหลอดแล้ว โอเค สวย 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 อันนี้ลงแรงอยู่นะ นี่ไงเรียบร้อย สองคิวไปครับ สวยงาม ใจเย็น ใจเย็นนะป้อมเขาเพื่อน แพนท่าหาย โอเค เสียมังกรครับ เอาป้อมเลย เดี๋ยวกระโดดเข้าไปครึ่งหลอดได้อยู่มั้ง โอ้โห มันดูดกรอบพอดีครับ ไม่ได้เลย เลือดเต็มเลยว่ะ เอาป้อมก่อน ป้อมก่อน กดตีป้อม เฮ้ย มันโดด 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 สวย ไม่กล้าออกป้อมเลย <laughs> ถ้าเล่นจะลอยขนาดนี้ก็นะ ก็ไต่แรงกันไป ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อนครับ รีบร้อนไปก็ไม่ได้ แพ้ ตี โอเค เมื่อก่อนแรกๆที่ Butterfly มันนิยมเล่นกันคล้ายๆกับอารมณ์แวนหรือว่ายอนนะครับ เพราะว่าฮีโร่ช่วงแรกๆมันน้อยนั่นเองเนาะ อย่าง Assassin น่ะก็เริ่มมาจาก Butterfly ตัวเดียวนะ คือ Butterfly ตัวเดียวนานมากนะครับ แล้วก็พวกนาคลอสพวกอะไรเข้าตามมาเนาะ ทำให้ Butterfly เป็นตัวที่คนนิยมเล่นกันในช่วงแรก อารมณ์เหมือนยอนกับแวนเลย แต่ว่ายอนกับแวนก็ตอนนี้ carry มันก็เข้ามากันเยอะแล้วอะเนาะ ก็เลยมีตัวเลือกให้เล่นหลากหลายนะครับ เราอย่าไปเล่นอะไรซ้ำๆกันมาก เทนกลางบวกกันละ ยังไงเข้าไม่ทันโอมาตายครับ โอ้โห เข้าไม่รอเลยเพื่อน เทวนาสยังไม่มี damage เลย ถอยก่อน save ก่อนดิ จะบวกตอนนี้เทวนาสมันมี damage ที่ไหนล่ะ ต้องรอมีของครับ เทวนาสยิงยังโหด ทาร่าวิ่งมารอดไหม รอดอยู่ โอเค เอ้ยเอ้ยมัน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 เอา buff ฟ้าอยู่มันเอา buff ฟ้าอยู่ในนั้นนะแพนด้า เอาหน่อยเอาหน่อยเอากับเขาหน่อยเดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่องสวยงามขอ buff ก่อนแล้วกัน พอพอพอจริงเมื่อกี้ผมหน้าโดดไปนะเลือดครึ่งหลอดหมดเลยอะถ้าเกิดผมโดดไปแล้วมันตายได้ไหลสองตัวเลยนะ พลาดเองครับห่วง buff ฟ้าด้วยไง มานี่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  โอมาโอมาตามติดชีวิตผมเลยครับตามเกาะชีวิตผมเลยโอมา นี่นี่นี่ยิงยิงยิงไปในป่ายิงไปในป่ายิงยิงสามไปในป่าสวย ไปไหนไปไหนไปไหนจ้าไปไหนจ้าเรียบร้อยไปหนึ่งศพครับ การสื่อสารก็สำคัญนะ <laughs> การสื่อสารในทีมสำคัญมาก ไม่บอกนี่จบเลยมังกรอ๋ออยู่นี่ มังกรวาร์ป รอเรียวมาครับ โอเค ต่อต่อต่อโอ้โหไม่ทันละไปนู่นละนี่นี่หลัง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  slow แล้ว slow แล้วชักหน้ากด skill สามลบ buff มาจังหวะนี้โอมาเข้ามาทุบไปหนึ่งทีและเรียบร้อยครับผมโดดเข้าขาป้อมครับยังไงยังไงอีกทีเดียวรอเดียวรอเดียวโอ้โห ผมก็เกือบตายเหมือนกันนะต้องถอยละถอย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 ไม่ไหวละ เสียดายครับเมื่อกี้รอเรียวเกือบตายนะ แต่ว่าแพนด้าเขามาซ้อนด้วยความเร็วมากครับ โดน stun คาป้อมเกือบตายตามเลยว่ะขอมังกรเล็กก่อนแล้วกัน buff เด้งเลือดนิดนึง เกือบละเกือบละเมื่อกี้เกือบไหลละ Butterfly ถ้าเกิดเจอเลือดน้อยๆนะครับสักครึ่งหลอดนี่คือแบบสุดๆอะเล่นอย่างมันอะไหลกันรอบวงกินรอบวงนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าโดดเข้าไปโดดผิดไปโดดธงไปโดดแทงเงี้ยเลือดเต็มๆอะชีวิตเปลี่ยนเลยนะ ตายคาดงตีนเลยนะ ก็เลยคนไม่ค่อยนิยมมาเล่นกันนะครับเพราะมันเข้าได้แล้วก็ ไม่ชัวร์ว่าจะออกได้หรือเปล่านะตัวนี้ ต่อไหมล่ะคลิปมาแล้วนี่ไงดันดิ ไม่ได้ก็ถอยนะ ในป่านี่นี่เราเรียวเราเรียวในป่าโอมาโอมาตามติดชีวิตผมเลยผมบอกแล้วไงโอ้โหเดี๋ยวก็ไม่ทันอีกอะเนี่ย ได้อยู่อีกตัวได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยทีเดียวอะ อือหือยิงไม่ทัน ถ้าเกิดมีตัว roam ดีๆนะครับโอมาหรือว่าปลาหมึกเคลสนะครับหรือว่าจะเป็นพวกสกัดอะไรเงี้ยตัว roam ดีๆนะมาตามติดชีวิต assassin ไว้นี่คือแบบอย่างสบายอะเวลาไป gank เวลาไปบวกอะไรอย่างงี้นะครับ เลนโบนไอริเอาได้ปะ ฟึบมันมองเห็นแล้วแน่เลยว่ะอย่างเงี้ย มันเห็นแล้วมันเห็นละ มังกรจะเกิดแล้วครับ มารอหน่อยมารอหน่อยมารอหน่อยโอมาโอมาโอมามานี่โอมามานี่ ตามตามผมตลอดตามผมตลอดเอ้ยเลือดครึ่งหลอดเลือดครึ่งหลอดเปิดก่อนแล้วกันโอ้โหจังหวะเข้าป่าไปอีกสวยละสวยละ อือหือผมใจร้อนเกินว่ะ แต่ว่าเพื่อนเข้าก็ยังโอเคอยู่นะเพื่อนเข้าโอเคกันอยู่นะเพื่อนเข้าโอเคกันอยู่นะจะตายหมดแล้วตายหมดแล้วยังไงทาร่ามีปั่นอีกทีหรือเปล่าปั่นเรียบร้อยเก็บสองครับสวยงามตายทั้งทีมครับผมหมดหมู่บ้านไปช็อตนี้ ผมไม่น่ารีบใจร้อนเข้าก่อนเลยอะต้องรอพวก tank พวก fighter มาก่อนไงผมใจร้อนกระโดดเปิดเอง <laughs> ตายก่อนชาวบ้านชาวช่องก็เลย แต่ก็ถือว่าคุ้มค่าครับ skill ทีมของเขาลงที่ผมหลาย skill เลยนะ อย่างแพนด้า skill สามชัวร์ๆใส่ผมเลยเมื่อกี้ ทำให้จังหวะสองจังหวะที่เพื่อนของเราเข้าต่อก็ง่ายยิ่งขึ้นครับ แต่ยังว่าแหละไม่น่าเข้าไปก่อนหรอกจริงๆโทษทีโทษทีแล้วกัน โอเคในป้อมคุ้มอยู่ครับ ผมอยากได้ item ด้วยไงเดี๋ยวเกมมันจบไว ฟาร์มไปก่อนแล้วกันอย่าเพิ่งออกมาก รวมกลุ่มใจเย็นขอ buff ก่อนขออะไรก่อน โอเคตีมังกรก็ตีตีรอเลย เล่นกลางคลิปด้านลึก ทาร่ากันสวย มาเอาไงอะสักยกไหมในป่าสักยกไหม มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยตัด buff ตัดบ้านบ้านมาหน่อยตัดบ้านบ้านมาหน่อย เฮ้ยมาล็อกมามาล็อกมาอู้เยอะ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 ยิงไม่โดนเอา buff ก่อนเอา buff ก่อนใจเย็นใจเย็น รอเรียวมาเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห skill เลยลักหนาเนี่ยนี่ไงเลือดได้ร้อยกระโดดเข้าไปไหลขาป้อมแล้วจังหวะนี้ไหลอยู่ครับกด skill สามรัวๆกระโดดไปหนึ่งทีแล้ว skill ว่าวไม่โดนโอ้โห ไอริ skill ไม่โดนไปสอง skill อะสองกับหนึ่งผมอะเสียดายมากครับไอริเมื่อกี้นะ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบสวยแล้วเชียวนิดเดียวเอง จังหวะไหลเกือบมาแล้วฮะ แต่ว่า skill โดยรวมของ skin นี้ถือว่าทำออกมาได้สวยงามนะ แต่ว่าราคาแรงไปนิดหนึ่ง ไม่ทันละวิ่งกลับเข้าไปละโอเคตีป้อมครับเกมมันชนะกันที่ป้อม เขียวม่วงก็มา ไม่ไหวไม่ไหวคลิปหมดละ ล่างก่อนก็ได้ ตีไปเลยอลิชมากัน ตีป้อมเลยไม่ต้องสนใจหรอกอลิชไม่มี damage หรอก โอเค เลนกลางแพนด้าครับดักหน่อยดักหน่อยดักแพนด้าหน่อย วิ่งมาละวิ่งมาละวิ่งมาดักละวิ่งมาดักละเฮ้ยหายไปไหนวะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นแวบๆเห็นแวบๆอยู่เมื่อกี้ เฮ้ยไม่เจอ ป่านี้หรือเปล่าปุ๊บไม่เจอป่าไหนวะป่านี้ป่านี้แน่น่าเอาเจอ warp เจอ warp กระโดดเกาะหลังไปดิกำตามติดเทลอันนายิงอยู่ครับทาร่าเข้ามาปาดอีกทีไม่ตาย skill ไม่โดนเฮ้ยโอ้โหแพนด้าจะผิวไปไหนเนี่ย นี่มันสายจุกในตำนานปะวะไปไหนไปไหนแพนด้าไปไหนโดดโดดไม่ได้ไปไหนไปไหนโอ้มีกลับมีกลับ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วทาร่าได้ kill ได้ไง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อ เมื่อกี้ขึ้นชื่อว่าทาร่า kill ปะคือทาร่ามันอยู่ตั้งเลนบนน่ะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ ทาร่า kill เฉยเลย โอ้ยไล่มาขึ้นค่อนขึ้นค่อนโลกนะไล่มาตั้งแต่ขั้วโลกเหนือยันขั้วโลกใต้นี่ไงเจอไหลโอ้โหไม่ตายตายให้หน่อยตายให้หน่อยเพื่อนตายให้หน่อยสักตัวจะไหลหน่อย จะไหลโอ้โหไม่ทันละไอตัวนู้นมันเข้าป้อมมาละ หลิวแทงจนตัวตายอ่ะ เสียสละเพื่อชาติมากหลิว <laughs> โอ้เมื่อกี้อย่างงงเลยหรือว่าคลิปตีตายวะ ก็เลยทำให้ทาร่ามาได้คิวเนาะน่าจะคลิปตีตายละเสียดายครับไล่มาตั้งไกลอ่ะ <laughs> มาฟ้านิดนึง เกมได้เปรียบครับตอนนี้ เลนบนแพนด้าแพนด้าแพนด้า ลงมาหาแพนด้าหน่อย โอเค ถอยอะไรต้องบวกแล้วมา ไม่เจอเคลียร์คลิปก่อนเลยเดี๋ยวเสียป้อมไม่คุ้ม โอเคได้เป็นไอเทมมุรามาสาแล้วนะครับ ตีเลย โอเคสวยงาม ของก่อนไหมหรือขึ้นเลย ยังไงดีเพื่อน ขึ้นเลยก็ขึ้นเลยมา พร้อมเต็มที่ ไม่มี buff คองเราก็คิดซะว่าเรามี buff คองเฮ้ยแพนด้ามันอยู่เลนล่างต้องขึ้นแล้วเนี่ยต้องขึ้นแล้วเนี่ย ห้าสี่ต้องขึ้นแล้วแพนด้ามันอยู่ล่างอืมเราเดียวจะตายแล้วเอ้ยโอ้โหโดดไม่ทัน ตีป้อมแตกสวยเอาต่อดิเอาต่อดิเอาต่อดิต่อดิต่อดิขอไหลหน่อยไหลแล้วไหลแล้วจังหวะนี้โอ้โหมันไหลแทงนี่ไงไหลผิดชีวิตเปลี่ยนไง ไหลโดนแทงเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สวยโอ้โหไม่ตายเอาให้ตายดิเอาให้ตายดิจะได้ assist ไม่ตายอีกอะเออตายแล้วตัวกระโดดไม่ทันครับเฮ้ยป้อมยิงจะตายแล้วเออเคียวม่วงช่วยชีวิต แล้วจบเกมครับผมสำหรับเกมนี้น่าจะจบละไหลคลิปเล่นกันโชว์ skill นี่ไงสวยงามโอเคครับผมก็จบไปสำหรับการรีวิว skin Evo Butterfly ในเลเวลห้ากับการเล่นลง rank นะครับก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับ Butterfly เป็นฮีโร่ที่เข้าได้โดย skill สามแต่ว่าการออกมาได้การที่จะออกมารอดออกมาได้นี่คือแบบมันไม่ชัวร์นะ <laughs> ถ้าเกิด fight นั้นเราเสียเปรียบเงี้ย fight นั้นเรา fail เงี้ยมันก็ไม่ชัวร์แล้วแหละโอเคเดี๋ยวเราไปดู skill ต่างๆของอ่า Butterfly กันแล้วก็ไอเทมเนาะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับ Butterfly เป็นฮีโร่ที่ผมเล่นโล่ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ่าก็ประมาณนี้เลยอย่างเท่เวลาเปิดมาฟุบส่งจูบหนึ่งที อย่างฟรีเขาโถ skin นี้ เวลาวับกลับบ้านก็มีเอฟเฟกต์อ่าพิเศษ สำหรับ skin นี้นะผมก็อย่างที่บอกไว้ก็คือเวลาอัพจนถึงเลเวลห้าเต็มก็คือเสียประมาณ หกพัน บาทนะครับ เป็นเงินจริงเนาะ skill ติดตัวนะครับผมก็การสังหารหรือว่าช่วยเหลือจะทำให้ reset cooldown skill ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตให้ตัวเอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ฆ่าตาย skill ก็ reset cooldown ทันทีแล้วก็ได้เลือดด้วยนั่นเองนะสำหรับ skill ติดตัวนี้เป็น skill ที่ค่อนข้างโกงเลยและสำหรับ skill ที่หนึ่งนะครับก็เป็นการเลือกทิศทางเพื่อปล่อยคลื่นดาบไปรอบๆตัวสร้างความเสียหายทางด้านกายภาพแก่ศัตรูเป็นวงกว้างพร้อมกับทำให้ศัตรูติด slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสองวินาทีนะครับส่วน skill ที่สองเป็นการเลือกทิศทางเพื่อฟาดคลื่นไปเป็นเส้นตรงนะครับสร้างความเสียหายทางด้านกายภาพพร้อมกับเพิ่มความในการโจมตีให้ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามวินาทีก็สำหรับการเอาไปฟาร์มนะครับผมแนะนำให้อัพ skill ที่สองนำเพราะว่า skill จะแรงแล้วก็ เวลา skill เสร็จแล้วเราตีเร็วด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามวินาทีด้วยทำให้การฟาร์มของเราค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ส่วน skill ที่สามเป็นการ เลือก ฮีโร่ฝ่ายศัตรูหรือว่า creep ก็ได้อะไรก็ได้นะครับผมเพื่อกระโดดเข้าไปสร้างความเสียหายทางกายภาพนะครับพร้อมกับลด damage ที่เราจะได้รับลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งวินาทีนะครับพร้อมกับเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้เราด้วยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สำหรับ skill นี้นะครับผมจะเป็นการเลือกฮีโร่ศัตรูก่อนเสมอนะครับก็คือถ้าเกิดมีฮีโร่ศัตรูอ่ะมันจะไม่โดด creep มันจะโดดแต่ฮีโร่ศัตรูก่อนนั่นเองเนาะจะได้เล่นง่ายขึ้นด้วยนะครับสำหรับ skill นี้ โอเค สำหรับ skill ต่างๆของ Butterfly ก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูไอเทมดูไม่ได้ตรงนี้ต้องไปดู กดอีกตัวโอเคตรงนี้ขึ้นให้ดูอยู่ สำหรับไอเทมของ Butterfly ผมออกมาเป็นเซตนี้เลยนะครับผมสำหรับไอเทมชิ้นแรกออกมาเป็นดาบแดงนะครับเอาไว้ฟาร์มนั่นเองสำหรับไอเทมชิ้นนี้ก็บวกความเร็วในการโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็นการโจมตีปกติจะเป็นการสร้างความเสียหายเวทเท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดด้วยนะครับก็สร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติมเท่าไหร่เอาง่ายๆนะครับพร้อมกับฆ่า monster ป่าก็เป็นการเก็บ stack damage นะครับสามารถเก็บได้สูงสุด สิบห้า stack จะ stun ทำไมนะ <laughs> โอเคสำหรับไอเทม ชิ้นที่สองนะครับผมจะออกมาเป็นรองเท้าต้านทานเวทนะไอเทมชิ้นนี้ก็นิยมออกกันมากเพราะว่ามันป้องกันสถานะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับทำให้มีความพลิ้วไหวมากยิ่งขึ้นกันพวก stun slow พิษอะไรต่างๆง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ชิ้นที่สามออกมาเป็น หอกเจาะเกราะนะครับผมบวกหนึ่งร้อยพลังโจมตีลด cooldown skill สิบเปอร์เซ็นต์พร้อมกับบวกความเร็วในการเคลื่อนที่ให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อไม่ได้ต่อสู้ทำให้เราวิ่ง gank ได้ดียิ่งขึ้นพร้อมกับเจาะเกราะหนึ่งร้อยสิบถึงสองร้อยห้าสิบหน่วยเพิ่มตามเลเวลของเรานะครับและชิ้นที่สี่ออกมาเป็นเคียวม่วงนะครับไอเทมเคียวม่วงชิ้นนี้ก็โดนอ่า nerf ลงมานิดหนึ่งเพราะว่าเมื่อก่อนมีดูดเลือดอยู่แต่ว่าตอนนี้ไม่มีดูดเลือดแล้วนะครับบวกพลังโจมตีหกสิบหน่วยแล้วก็ลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมพร้อมกับเป็นอมตะเมื่อใกล้จะตายพร้อมกับวิ่งเร็วหนึ่งวินาทีนะครับและชิ้นที่ห้าออกมาเป็นมุรามาสะนะครับผมบวกพลังโจมตีแปดสิบหน่วยแล้วก็ลด cooldown skill สิบเปอร์เซ็นต์พร้อมกับเจาะเกราะนะครับสี่สิบห้าหน่วยเอาไว้ไล่ฟันพวกแทงได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองสำหรับไอเทมชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นสุดท้ายออกมาเป็นดาบแดงบวก damage สองร้อยหน่วยนะครับแล้วก็เป็นไอเทมที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับ Butterfly ที่สุดแล้วสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะเพราะว่า skill ติดตัวของเขาก็คือเมื่อเลือดของเป้าหมายน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราจะสร้างความเสียหายแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็แน่นอนครับ Butterfly ก็คือต้องไล่ฟันตัวเลือดน้อยๆแหละมันจะได้ทำการไหลต่อไปได้เรื่อยๆนั่นเองเนาะก็เลยเป็นไอเทมที่เหมาะกับ Butterfly มากสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับโอเคก็ จบเป็นที่เรียบร้อยกับการรีวิวสกิน Butterfly Evo Level ห้า นะครับพร้อมกับแนะนำการเล่นแนะนำการออกไอเทมในการลง rank เนาะโอเคฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ